สวยราวเจ้าหญิงเลยแม่เพราะว่าเขาเปิดภาพสี่สาววง BLACKPINK ค่ะ
โอ้โฮ ดูดิ สี่สาว BLACKPINK
นะคะที่ร่วมงานเลี้ยงค่ะงานเลี้ยงฉลองที่พระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอน
ไปไห น ๆ ๆ โอ้โฮ แต่ยังไงแม่ก็มองลิซ่าสวยที่สุด
นะคะ
<laughs>
เขามีสี่สาวนะคะอ่าแม่เมนหลักคือลิซ่าใช่ไหมหนูชอบทุกคนเลย
เออสี่สาวสวยงาม ค่ะ อืม
สวยมาก สวยจริงๆนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามนะคะ
อืม
ที่พระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ เมื่อนี่แม่โรเซ่นะคะเจนนี่
อืม
จีซู แล้วก็ลิซ่านะ สี่สาววง
อืม
BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีใต้ค่ะนะคะ ก็ ก็ได้รับเกียรติให้เป็นแขกผู้มีเกียรติในงานเลี้ยงของเกาหลีใต้แล้วก็อังกฤษนะคะ
อืม
ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้แล้วก็สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะ ก็เริ่มเดินทางเยือนสหราชอาณาจักรเนี่ย สามวันนะคะ
อืม
ตั้งแต่เมื่อวันอังคาร โดยมีพระเจ้าชาลส์ที่สามทรงต้อนรับนะคะ
ค่ะ อ
แล้วสำหืรับงานเลี้ยงดังกล่าวนี้ค่ะ
ม
จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เมื่อวานนี้นะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ที่มาเยือนสหราชอาณาจักร
เมื่อวานค่ะ
แล้วก็เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมนะ ระหว่างทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วย แล้วงานนี้เนี่ยก็มีบุคคลสำคัญจากอังกฤษแล้วก็เกาหลีเข้าร่วมนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญที่จัดแสดงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศค่ะแม่ แล้ว BLACKPINK เนี่ยนะเขาก็ไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ
อืม
ในฐานะของทูต คอป ยี่สิบหก แล้วก็สนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาตินะคะซึ่งทั้งสี่คนนะได้รับการยอมรับในระหว่างงานเลี้ยงนะคะ
อืม อืม
เพื่อนำข้อความแห่งความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมมาสู่ผู้ชมทั่วโลกนะคะ
คนดัง ๆ แบบนี้นะ
ใช่
เออ
นะคะ เสียงก็จะดังมากยิ่งขึ้น
ใช
อื่ ม นะคะ อ่ะก็ชื่นชมด้วยนะทั้งสี่สาวเลยนะคะ
อืม ค่ะ